สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวเขมจิรา กิรติภัทรธนากร รหัสนักศึกษา 1540205240 เลขที่ 54 section 3711 วันนี้จะมาพูดถึง social class หรือชนชั้นทางสังคม ชนชั้นทางสังคมหมายถึง กลุ่มในสังคม ที่ได้จากการแบ่งสมาชิก ออกเป็นลำดับชั้น ทางสถานะ โดยอาศัยเกณฑ์ต่างๆ ลักษณะชั้นทางสังคม 1. แบ่งแยกลำดับชั้นสังคม 2. มีอิทธิพลต่อพฤติกรรมของบุคคล 3. เป็นสมาชิกในชั้นสังคมใดสังคมหนึ่ง 4. แบ่งได้หลายแบบ หลากทัศนะ 5. ชั้นสังคมเปลี่ยนแปลงได้ การประยุกต์ชั้นสังคมทางการตลาด 1. การแบ่งส่วนตลาด คือเกณฑ์เศรษฐกิจ ซึ่งได้แก่ รายได้ การศึกษา 2. การออกแบบผลิตภัณฑ์ช่องทางการจัดจำหน่าย ได้แก่ คุณภาพสินค้า รูปแบบ 3. การสร้างสัญลักษณ์ทางสถานะ เป็นสิ่งที่บอกถึงชั้นสังคม 4. การออกแบบการสื่อสารทางการตลาด ให้ความสำคัญเกี่ยวกับเนื้อหา วิธีการจัดชั้นสังคม ตามเกณฑ์อัตวิสัย เป็นชั้นสังคมให้ความรู้สึก ที่ประเมินเอง เกณฑ์วัตถุนิสัย เป็นการวัดสังคมผู้บริโภค จากวัตถุหรือตัวแปร การวัดจากชื่อเสียง เป็นการประเมินความรู้สึก ปัจจัยที่ชี้ชั้นสังคมแบ่งออกดังนี้ 1. รายได้ 2. ความมั่งคั่ง 3. การศึกษา 4. ครอบครัว 5. อาชีพ 6. ที่อยู่อาศัย และ 7. คุณภาพเพื่อนบ้าน การแบ่งชั้นสังคมแบ่งออกเป็น 6 ชั้น คือ 1. ชั้นสูงส่วนบน ได้แก่ ผู้ดีเก่า ชั้นสูงส่วนล่าง ได้แก่เศรษฐีใหม่ ชั้นกลางส่วนบน เป็นผู้ที่มีกำลังซื้อสูง ชั้นกลางส่วนล่าง เป็นลูกจ้างที่ทำงานในสำนักงาน ชั้นล่างส่วนบน กลุ่มพนักงานบริษัท ชั้นล่างส่วนล่าง ได้แก่ แรงงานไร้ฝีมือ หรือเกษตรกร ขอบคุณค่ะ